เอาเลยปะ
เดี๋ยวดูตำรวจเข้าแล้ว
คืออะไรอ่ะ ต้องทักทวงนะ ที่มีหมายจับนะคะ รู้ไหม
อาจจะอะไรพี่
ฟังกระดูกเนี่ยหมายจับศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 1นะลงวันที่ 1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 นะคะ หมายก็คือสำนักงานปปชนะคะแล้วก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะด้วยบริษัท PRDC
อืม
Construction Thailand จำกัดโดยนายภูโรจน์
อืม
ทักท้วงกรรมการผู้จัดการบริษัท
อืม
นะ ฟังก่อนฟังให้จบก่อน ดูหมายพร้อมกัน ต้องหาว่ากระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ประกอบมาตรา 100นะก็คือเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงาน
อืม
ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ไม่ใช่แล้วพี่
ฟังข้อหาก่อน
ผมก็งงเลยนะเนี่ย มีพี่มีเออ เพราะผมไม่เคยไปยุ่งอะไรพวกนี้เลยเด็ก
ฟัง แล้วก็ตามให้ความจากสำคัญราคาต่อหน่วยของรัฐนะคะ
อืม
ข้อหาประมาณนี้
ครับครับ
หมายจับ
ได้พี่ได้ผมไม่รู้เรื่องครับผม โอเค ครับ
ขอดูนะ
ครับดูได้เลยพี่ ให้ผมมาให้ดูอ่ะ
ฟังก่อนว่า
อืม
ไอเนี้ยหมายจับก็คือบริษัท CRNK Construction อ่ะ ไม่รู้นะเพราะเราอ่ะเป็นกรรมการนะแต่ชื่อเราตอนนั้นอ่ะกับบริษัทเป็นกรรมการ
อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าทำไมเราถึงไหมชื่อของเราถึงเป็นกรรมการ ตามหมายจับเนี่ยเราจะโดนจับนะคะ
อืม
เนี่ยชื่อเราไหมทักท้วง
ครับ
เป็นกรรมการนี่เลขบัตรเราไหม 37703 00174 3ถูกไหม
คืออะไรบริษัทครับ ใช่ ใช่พี่แต่ไอ้นี่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
ที่อยู่ตามบัตรนี่ไหม1/8 หมู่ 5ถูกไหม
ใช่ บ้านผมประจวบ
ตำบล นาหงกวางอำเภอทับสุแกจังหวัดประจวบ
อืม แต่มันบริษัทอะไรอะพี่
ถูกไหม ฟังนะ ต้องเนี่ยตามหมายจับเนี่ย ของเราเนี่ยจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
อืม มันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไร
คำให้การของเราเนี่ยจะเป็นพยานในชั้นศาล
ผมก็งงเนี่ย
ตามหมายจับเนี่ย ข้อหาเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความนะคะ แล้วก็
อืม
เรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบการจับกุมครั้งนี้
คือมัน ผมไม่ได้ไปทำอะไรนะพี่คือ
เรารู้สิทธิ์ของเราแล้ว
อืม
นั่นแหละ
คือไอ้พวกนี้พวกเงินกู้ที่มาตามเว็บนี่หรือเปล่า
เราจะปฏิเสธหรือรับสารภาพก็ได้เราข้อหาเนี่ย ได้ไหม
ไอ้ผมมันไม่รู้เรื่องไงพี่
แต่วันนี้ คือเราอ่ะไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรมาหรือเรามีชื่อกรรมการเราเคยเอาบัตรประชาชนไปให้ใครหรืออะไรไม่รู้
ไม่
เราจะพูดไงก็ได้
เพราะบัตรผมมันหายไปเนี่ยผมเพิ่งทำ
เดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดว่าเรามาเราก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจของเรา
ได้พี่ผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้ไปเซ็นอะไรไง
แต่วันนี้เราต้องไปกับพี่พี่จะพาเราไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดคดีปราบปรามการทุจริตภาค 1
โอ้พี่ไปทำไมพี่สระบุรีผมไม่ได้รู้เรื่องผมไม่ได้มีญาติอยู่นู่นเลยผมไม่ได้เคยไปทำอะไรอยู่นู่นด้วย
เราไปพิสูจน์ความ
อันนี้เจ้าที่ทำตามหมายเนาะ
ไม่พี่ เข้าใจแต่คือผมไม่ได้มีญาติมีอะไรอยู่นู่นไงพี่ แล้วผมไม่เคยไปทำงานนู่นเลยนะ
โทรหาก่อนตอนนี้ญาติ
เราแจ้งญาติก่อนว่าเรา
ที่จะรับรู้แจ้งเลยแจ้งได้เลย
ไม่รถจะพาผมก็อยู่นี่พี่เขาให้ผมซื้อเขาจะมารับผมก็ไม่รับ
แจ้งได้เลยแจ้งได้เลย แจ้งได้เลยโทรแจ้งได้เลยมีโทรศัพท์ไหม
อะไร ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะผมก็ไม่ได้ทำอะไรด้วย
แล้วทำงานอะไร
ผมก็รับจ้างเนี่ยอยู่เนี่ย ก่อสร้างเนี่ย
บัตรเราหายปีไหน
มันตั้งแต่ปีไหนอะผมทำนี่มันหกเท่าไหร่อ่ะ บัตรผมมันหายเนี่ยผมทำไม่มี
บัตรหายนี่บัตรใหม่เหรอ
ใช่ผมทำไม่กี่ปีเองที่บัตรนี้
ไม่เป็นไร
ไม่พี่แล้วผมไม่ได้รู้เรื่องเลยไง
ก็เราไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรแต่เราอ่ะ
ต้องไปตามหมายเนี่ยผมก็ทำ
พี่มันไป
ต้องไป
ตามที่
สระบุรีแล้วผมจะกลับมายังไงอะพี่
เราต้องไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์
ก็เนี่ยให้โทรหาญาติให้โทรหาญาติโทรหาเลยครับ
โอ้โห
เราบอกญาติก่อนว่าเราโดนจับ
โทรหาเลยโทรหาญาติ
ไม่โอ้โหอะไรเนี่ยผมก็งงเว้ย
โทรหาได้เลยครับ
แล้วผมก็ทำมาหากินอยู่เนี่ยผมทำอยู่ตั้งนานแล้วผมไม่ได้ไปรู้เรื่องบริษัทอะไรนี่เลย
เราจ้างอะไรเราจ้างอะไร เราจ้างอะไร
ก่อสร้าง
โทรหาญาติเลยครับมีแฟนไหม แฟนไหม
ตรงนี้พี่ผมเขาแล้วให้เขาขอพักอะไรดูให้
แต่พี่ติดต่อแฟนใช่ไหม
พี่ไม่
ไม่ยังไงเจ้า
เขาพี่ได้ไหมอ่ะ
ที่ก็ต้องเอาตัวไปอยู่แล้ว
คือครับผม